ผู้ใด
ทำไมอันนี้มันเป็นแค่
<laughs>
โอ๊ย
น้ำท่วม
ป๊าด
โอ๊ย หมดกัน
ผัก โอ
แปลงผัก
หมดกัน
้
โอ้โฮ ลม ลมแรงด้วยแหละมั้งน่ะ ใช่ไหมน่ะ
ใช่
อืม
หักหมดเลยดู
โอ๊ย อืม เอนหมดแล้ว
สวัสดี ชาวโลก ยูทูบ ทุกท่านนะคะ ขณะนี้บ้านพี่แดงสุดวิไลน้ำท่วม อุ้ยไม่ใช่ บ้านอลิสา ไปดูพริกกัน
โอ้ยพอดีแหละได้ เอ้า ได้ไฮไลท์แล้วทีนี้
อ้าว
ตามติดชีวิตแม่บ้านดิ
อ้าว จัดเลย จัดเลย
ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง อืม
อะไรศูนย์สองสองสี่หนึ่ง
ไม่ เวลา เวลา เราจะได้เอาถูกไง
อ่า อ่า จัดมานะคะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่า สวัสดีทุกท่านนะคะ ขณะนี้บ้านแดงสุดวิไลนะคะ กำลังตามติดชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ นะคะ มาดูน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม อันนี้เมื่อกี้นะ มาเนี่ย มาเอาน้ำออกแล้วนะ ทำทางมันออก พ่อเบิ้ลสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าบ้านด้วยนะคะ โหพี่แดงดูมะเขือส้ม มันลงพื้นนะคะ
โอ้ เออ
นะ มัน มันเหนียวมากเลย แม่ย่าบอกจะมาทำอะไร ฝนตกฟ้าร้อง ผักบุ้ง เข้าสวนมามาเอาผักบุ้งค่ะ ก็เลยเออโอเค มาให้พี่แดง เก็บผักบุ้งก่อน จะเอาไปทำซุกี้ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งเย็นตาโฟนะคะ กำหนึ่ง กำหนึ่งก็พอ อันนี้ถั่วนะคะ ตกหมดเลย นี่นะคะ มาดูว่ามันหักไหม นี่พริกหักเลยนะ ต้นพริกหักนะคะ ขนาดเรามัดนะ หักหมดเลย
โอ้ เนาะ
หักหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย ผักซี ผักซีก็หักหมดเลย ดู ดูนะ นี่มัน ข้น นะคะ อันนี้ขึ้นช่ายนะ ฝนตกหนักค่ะ ทั้งลมทั้งฝนนะ ยังไม่หยุดเลยค่ะ เปียก เปียกเปียก เขือ เอาไปกินกับยำ
โอ้ เขือก็เป็น เออ ลูก เออ อืม
สองลูก
<chuckles> เอาเหมือน โอ๊ย เหมือนจะ เอา สอง ลูกมันจะเสียวไหม
<laughs> โอ้ยคุณแดงว่ะ <laughs> นี่นี่พริกพริกดู นี่พริกหนุ่ม พริกหนุ่มพริกไม่แก่พี่แดง
อา ๆ เออ นี่แหละ ตอนนั้นน่ะพริกหนุ่มมันยังเขียว ๆ ใช่ไหม โอ้ ผักบุ้งนั่นน่ะ
ใช่นี่ผักบุ้ง
โอ๊ย น้ำท่วม อ๋อ ผักบุ้งนี่ โอ โอเค ผักบุ้งน่ะ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยก็โอเค
ชอบเนาะ
อา
ชอบมากเลยแหละ
แต่อย่างอื่นน่ะสิ แต่อย่างอื่นน่ะสิ
โอ้ยพี่แดงพี่แดงพี่แดง หนูจะพาดูของพี่แดงหน่อย
ฮะ เออ ฮะ
พาดูของพี่แดง ทุกคนพร้อมหรือยังกดหนึ่ง อยากดูของพี่
<laughs>
แดงหรือยัง พร้อมหรือยัง มีใครกดบ้าง
พร้อม หอย
ทานทาน
ฮะ โอ้ <laughs> โอ้
นี่
มะเขือ <laughs>
อันนี้มันงอได้ใจมากเลย
คิดอยู่คิดอยู่ ทำไมงอ เออ ยะ เอ๊ย <chuckles>
ทั้งงอทั้งยาวพี่เอก
เออ <chuckles>
อันนี้ พี่พามิวอยู่ไหนพี่พามิว อันนี้ยาวดีไหม นี่มะเขือ มะเขือยาว โอ้ย
<laughs>
เอ้า เดี๋ยวนะ นี่ <laughs> นี่พี่พามิวประมาณนี้โอเคไหม <laughs> หรือว่าจะเอาโครงโครงแบบนี้
<chuckles> ถูกไหม <unintelligible>
หรือ <laughs> อันนี้มันโค้งดีมากเลยมันจะเป็นยูแล้วเนี่ยพี่แดงดูดิ มันงอดีมากเลยอ่ะ
เออ อ๋อ
นี่นะคะ ของพี่แดง
<laughs>
<laughs> น้ำท่วม เมื่อเช้าอะลงคลิปตอนลงคลิปเยอะกว่านี้นะ ตรงช่องอาริสาไลฟ์สไตล์อะน้ำเยอะกว่านี้นะ ผักแพรวผักแพรว
เหรอ ลงแล้วเหรอ?
อ่าน้ำลด ลดลงถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม ถ่ายเสร็จแล้วยังจะเดินกลับบ้านละหนาว <laughs> บัวดี
อือ เพราะว่า
วัน
เรื่องถ่ายน่ะ เรื่องถ่ายน่ะ เพราะว่า ยังไงก็ได้ เพราะว่าพ่อ
อ๋อ
พี่ไปตัดเอาทีหลังถูกไหม
อ๋อนี่นี่นี่กะเพรานะพี่แดงอุ้ย
แค่ แค่ แค่ว่าจำเว
อุ้ย
เวลาได้ อา
ข้าวติด อันนี้อันนี้อันนี้ กะเพราอ่ะ มะเขือมะเขือ พริก มีวันนั้นถอนหญ้านะพี่แดง
เออเออโอ
ถอนแล้ว ตกใช่ไหมมันติดอีกแล้วอ่ะ
้
หญ้ามันติด โอ้แดงแล้วอ่ะ แดงแล้วพี่แดง
โอ้ย เออ
แดงแล้ว แดงแล้วอ่ะ โอ้อันนี้ได้กินนะเนี่ยอันนี้นะ งามงาม
อันอันอันนี้ลูกอะไรนะ
ดูพี่แดงสิ พี่แดงดูข้าวโพดสิ ล้มหมดเลย
โอ้ยมันทั้งฝนทั้งลมใช่ไหมนี่
อืมเนี่ยดูดิ ไม่ได้ใส่ไม้ไม่ทันไงทำงานไม่ทัน ล้มหมดเลย มันพายุเข้า นี่น้ำมันกำลังไหลไปเมื่อกี้ไปทำที่ไหล
โอ้ถ้าฝนลงมาแล้วมันลำบากเลยเนาะ
ใช่ล้ม แห้งแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้น้ำถึงนี่เลยเนี่ยน้ำมันลดลงละ เพราะว่าข้างข้างล่างที่ดินนะพี่แดงข้างในดินอ่ะมันจะมีท่อระบายค่ะระบายน้ำออกไปนู่น
เออเออ
ดูดจากในดินอ่ะมันเสียบไว้ในดิน โอ้ลืมเลยอ่ะเอาบวบไปปลูกอ่ะ งอกแล้ว